เห็ด อันนี้เห็ดตีนแหก ที่วัดป่าดอนแก้วห้วยวะ หลายหลาย
เอาล่ะก็นึกมาแล้วเด็กมาแล้วอากาศไปไปเราจะเลยเดินดงอวยแขนไล่น้อยอ่านหนังสือเฮ็ดไล่สวยเสียงสีพ้อยพ้อยพี่ชายเจ้าเขาใส่นี่ไปส้มปลาไม่เป็นกันที่ทันออกจากข้าพี่ใส่ลำแลเดียวมีกระย้อมมังมันอยู่พังกลางเท้ามือเศร้าในลำนอละหอมมวนหอมมวนหอมมวนคือจังมือน้องนี่ส่วนนางดงผักเศร้าดงเอ้ยดงมึงจะหอมอุดเอาหอม
เห็ดธรรมชาติ นี่เห็ดตีนแหก กินได้บ่น้อเห็ดนี่ นี่พี่น้องเอ้ย ป่าดอนแก้วห้วยวะ
อุดเอามีแต่แต่แนวเดี๋ยวพี่ชายเที่ยวทั้งมัจจุปาดงพงกวางสกุณามันตวงไปเด้เดินป่าว่าแม่นเสือเด้อแม่นสัตว์สัตว์พงเผาเบียดปีแต่มันเสียสัตว์สัตว์แนวนอนำโกไปใช้เอาตมจุปาดงพงใหม่ในไปก็ก็เดือกระดักกระดันต่อบาละย่อขายกบาละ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 ยกกระดามาละยังไงเด็ดไปบอดเศร้าในยินเก่ามันอันห้องแก้มบังอ๋อหล่อบามาอ๋อเสียงใสหำไม่ทางห้องแน่ฟังไปนี่ฟังมาคือจังเสียงหมอลำนี่เอิ้นว่าใจเอ้ยท่าน้องแน่
ตาย บรรยากาศที่วัดป่าดอนแก้วห้วยวะยามเช้าครับย่างเข้ามา
น้องแน่
เห็นสะพาน
น้องแน่นพี่ใส่ลำก็ได้หยุดตุนท่าหยุดอยู่ท่าเลยต่อยเป่าหาย
โอ้ยเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดตีนแหกเพิ่นว่า
นกไตไว้นี่มันตัวบอกให้กูเดินซาสุชะจาแนวนี้เป็นตาหนาในเอาละนอซ้ำนี่ลงใบบ่เดินหน้าหน้านวลจวดไอไว้แน่ตอนนี้นะ
หลายขนาดขาวจันทาน นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่เขาบ่เบิ่ง คือบ่เห็น เดี๋ยวนี้บ่เห็น เป็นจันทานอยู่ คักๆเลยพี่น้อง นำบรรยากาศธรรมชาติกลางพื้นป่า วัดป่าดอนแก้วห้วยวะ มาให้เบิ่งมาให้ชม อันนี้คือส่วนที่อยู่ คลาดสายตาของผู้ มาเก็บเห็ด ย่างมานี่เห็นขาวอย่างหลายเลย เห็ดตีนแหดเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย
ถ่ายรูปคือเห็นมัน พอดีหนูมาเดินจงกรมอยู่นี่มันเห็นหนูก็เลยว่าอุ๊ยตายแล้ว
โอ้เห็ดหลายคักหนอ ป่วนเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
ลงลงไปเบิ่ง
อืม
หนูก็มาปลูก
เมืองมีแต่เห็ดพี่น้องเอ้ย
ปลานี่ ตอนนั้นก็มาปลูกปลาก็ไอ้เบอร์ปลูกดอกไม้อยู่นี่ล่ะ
อืม โอ้หลายคัก ที่วัดป่าดอนแก้วห้วยวะ เห็ดตีนแหก หลายคักพี่น้องเอ้ย ป่วน มีแต่เห็ดขาวจันพานอยู่ หลายคัก
เนี่ยธรรมชาติไทยครับ
บ่มีคนเก็บเนาะอาจารย์เนาะ
มีไม่มีเขาเก็บไว้ครับมันเหลือครับ
วันนี้มันเหลือบ่นี่
เก็บไปคักแล้ว
โอ้หลอดคักตัวนี้
แล้วเก็บอีกยกแล้วมันไหลยกเลยนี่ เดี๋ยวมันขึ้นมาซื่อๆถ้าคุณทุยกคุณถ้าคุณก็มี ดอกใหญ่